สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่เดิม เช่นเคย ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดต หรือตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยสำหรับคลิปนี้ ไม่ต้องเสีย 900,000 กว่าครับ มีราคาเบาๆ รองรับให้ถูกกว่าป้ายแดงสุดคุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเป็นเจ้า Toyota Hilux REVO 2.8 High ตัวสูง Smart Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์กระปุก 6 สปีด รถปี 2020 เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวรถที่เป็นโฉมแท้ของ 2.8 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวรถที่เป็นโฉมแท้แบบนี้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ 5 ปีแสนโล และก็ warranty ร้านของเรา 6 เดือนหมื่นโล 2 warranty เบิ้ลด้วยกันเลยนะฮะ ตัวรถเป็นสี เงินเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วพบเจอ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วยนะครับ ส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการออกแบบหรือว่าทำเป็นตัว minor change ใหม่นะครับกระจังหน้านี่ถ้าเกิดตัวโฉมแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเป็นตัวหมูปงหมูป่าอะไรแบบนี้นะฮะแล้วแต่คนเรียกนะครับคิ้วก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะกรอบก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว bi-beam LED ก็คือสูงต่ำภายในหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็ไฟหรี่กลางวันนะฮะ Daytime Running Light อยู่ในตัวโคมเดียวกันเช่นเดียวกัน ตัดหมอกก็จะเป็นแบบ LED กรอบตัดหมอกก็จะเป็นสีดำเงาสวยมากนะครับสำหรับตัวรุ่นโฉมนี้เนี่ยถ้าเกิดจุดเด่นๆเลยนะฮะก็คือในเรื่องของตัวพละกำลังหรือว่าตัวขุมกำลังด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.8 ลิตร นะฮะจริงๆเนี่ยตัว 2.8 ลิตรเนี่ยเราเคยได้มีการดูก่อนหน้านี้กันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวกำลังสูงสุดเนี่ย จะอยู่ที่ 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที ส่วนสำหรับแรงบิดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรที่ 1,400 รอบถึง 3,400 รอบต่อนาที เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยแรงบิดมันจะต่างกับตัวเกียร์ออโต้ ถ้าเกิดเป็นออโต้เนี่ยแรงบิดมันอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร แต่ถือว่าตรงนี้ถ้าเกิดเป็นตัวขับ4แบบนี้ขับสนุกอยู่แล้วครับมันในสไตล์มันในอารมณ์นะฮะตัวเครื่องเดิมๆนะครับเดี๋ยวตรงไหนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็เป็นตัวจุดเด่นๆเนี่ยอันนี้ก็จะบอกกับพี่ๆให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านนะฮะเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวแม็กอลอยนะฮะสี two-tone นะครับปัดเงานะฮะแล้วก็สีดำนะครับตัวยางอะไรพวกนี้อันนี้เป็นตัวยางซีรีส์เดิม ออกจากป้ายแดงเลยนะฮะก็จะเป็นตัวของ Bridgestone นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์มีให้เบ้ารองมือนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว Smart Entry นะครับหรือว่าไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าอะไรในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยแคปรุ่นโฉมก่อนหน้านี้ออปชั่นน้อยมากนะฮะอาจจะเทียบไม่ได้กับตัวรุ่นนี้เลยโดยด้วยซ้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ABS EBD อะไรพวกนี้คือมีมาให้ครบหมดนะครับเป็นตัว Smart Cab ตรงนี้สามารถเปิดได้นะฮะ90 องศานะครับส่วนสำหรับตัวรถเนี่ยคือจริงๆมันมีใส่มันเป็นคอกเตี้ยเลดแบบนี้มาอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านไม่เอาก็สามารถถอดออกได้หรือว่าใครจะเอาไปถอดออกเองเอาไปขายเองอันนี้ก็แล้วแต่เลยเผื่อในอนาคตมีการใช้งานแล้วพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ในเรื่องของตัวแหนบเนี่ยอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะแหนบสำหรับตัวปกติแล้วเนี่ยสำหรับตัวรุ่นนี้มันจะมีการเคลมมาเลยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงมันจะเป็นตัวแหนบแบบกัน มันจะเป็นตัวแหนบแบบกันสั่นสะเทือนนะฮะให้อารมณ์เหมือนเราขับพวกแบบรถ SUV อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดรถตัวสูงแบบนี้เนี่ยคุมนะฮะหรือว่าปรับจูนในเรื่องของตัวช่วงล่างมาไม่ดีจบเลยนะฮะคงเคงเดินทางสายแบบ adventure หน่อยจบเลยลงหลุมนิดนึงตายเลยแต่ว่าตรงนี้ทั้งตัวโช้คแล้วก็ตัวแหนบเนี่ยมีการปรับใหม่นะฮะแต่ว่าเด่นๆเลยก็จะเป็นตัวแหนบที่มันเป็นแรงดันแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวล้อนะครับเป็นตัวล้ออัลลอยนะฮะตรงนี้เนี่ยตัวยางเป็นปี 2022 นะครับพี่ๆครับก็คือตัวยางปีหน้าเลยนะใช้กันยาวๆเลยนะเดี๋ยวใช้กล้องอินเสิร์ตให้ดูนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ว่าในส่วนของตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยหรือว่าตัวโคมไฟท้ายตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับเป็นลักษณะเหมือนรูปแบบ เป็นตัวเลข 3 หรือว่าตัว E อันนี้สวยมากพอเวลาที่เราดูในช่วงเวลาตอนกลางคืนนะนี่สวยมากจริงนะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับกันชนท้ายนี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดเพราะนั้นในเรื่องตัวความปลอดภัยเนี่ยทั้งตัวกล้องมองหลังด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังตรงนี้ด้วยอันนี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวเซ็นเซอร์เดิมมาจากโรงงานเนี่ยในเรื่องตัวเสียงรบกวนนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะได้น้อยมากเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเซ็นเซอร์ที่เราติดเองส่วนมากเนี่ยมันจะดังแบบติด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 บางคนอาจจะมีการเกิดความรำคาญนะครับ เพราะนั้นแบบนี้ดีกว่านะฮะถามว่ามีดีไว้ไหมมันก็มีดีกว่าไม่มีนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัว body รอบคันนะฮะแต่ถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่อันได้มาบอกเนี่ยถ้าเกิดออกรถภายในช่วงเดือนธันวานี้คุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวและก็ฟรีค่าจัดค่าโอนถูกกว่าป้ายแดงคุ้มสุดๆเลยแต่เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวท้ายคลิปอันค่อยมาสรุปให้กับลูกค้าได้ฟังกันอีกทีหนึ่งเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะเมื่อกี้เนี่ยมีการทิ้งท้ายว่าในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะครับขุมกำลังตัวนี้เนี่ยคือเราดูกันไปแล้วพิน ขุมกำลังตัวนี้เนี่ยคือเราดูกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เนี่ย แอร์แบ็กกันบ้างแล้วครับแอร์แบ็กมีให้7ใบนะตัว cab เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะรีโวใส่มาให้เต็มเลย7ใบนะฮะเสาตรงนี้คู่หนึ่งนะครับตรงเบาะตรงนี้อีกคู่หนึ่งแล้วก็ส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าอีก3ใบ เยอะมากนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล่อง cool box นะฮะอันนี้มีมาให้ช่องเก็บความเย็นนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้แล้วก็ส่วนตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen แต่ว่าก็จะมีเป็นตัวปุ่มกดให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดนับกันตามจริงๆเนี่ย Smart Cab ตัวสูงที่เป็นขับ 4 ในรุ่น 2.8 ลิตร จะมี 3 รุ่นด้วยกันนะฮะอย่างแรกคือเป็นตัว Mid นะครับ2คือเป็นตัว High 3คือ Rocco อันนั้นคือตัวท็อปสุดยังไงล้าน up อยู่แล้วแน่นอนนะฮะแต่นี่ไม่ถึงล้าน 976,000 บาท นี่คือราคาป้ายแดงนะฮะ เพราะนั้นคันนี้รถเมื่อปีที่แล้วนี่เองแล้วใหม่กริบเลย ทุกอย่างคือสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้คือไม่ได้อวยนะ ใครอยากมาดูรถตัวจริงที่ร้านเนี่ยเชิญเข้ามาได้เลยถ้าเกิดบอกว่าไม่สวยเนี่ยเดินมาว่าอันได้ นะฮะตรงนี้อันกล้าพูดได้เลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ใหม่มากแล้วก็กริบที่สุดเลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะมีเป็นตัวจอ LCD ไว้ให้นะครับแล้วก็ปุ่มขับ2ขับ4นะครับ 4 Low 4 High ตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวขับ4เนี่ยคนจะนิยมไปทางโตโยต้ากันซะเป็นส่วนมากนะฮะ diff lock นะครับมีติดตั้งให้จากโรงงานและเป็นที่เรียบร้อย Traction Control IMT DAC มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ Eco Mode กับ Power Mode โอ้โหอันถือว่า ในส่วนตัวออปชันตรงนี้ถือว่าเขาใส่มาเยอะนะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือใช้เป็นตัว Eco Mode กับ Power Mode ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัดตัว IMT ออกมาไว้ตรงตัว ที่อยู่กับตัวแผงตัวปรับควบคุมตามปุ่มต่างๆ ตรงนี้อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองดูมาจาก สายตาตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตรงนี้มันดูไม่แบบโล่งโจ้งซะจนเกินไปนะครับปรับมาใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวปุ่มเป็นตัวปุ่มเป็นตัวปุ่มอะไรแบบนี้ไว้เลย สวยกว่านะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ที่เป็นแบบ 6 speed นะฮะกล้องมองหลังมีให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายนี่มัลติมีเดียทั้งหมดนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะควบคุมกับตัวจอ MID นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบจอสีนะฮะ TFT แสดงในเรื่องตัวการแจ้งเตือนตั้งค่าต่างๆ อะไรตรงนี้มีให้บอกครบหมด แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัย cruise control นะฮะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับอันนี้อ่านถูกใจนะ เพราะว่าออปชันเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาใส่มาให้เนี่ย safety อันนี้ก่อนเลย อันนี้ถือว่าดี เพราะว่าในเรื่องตัวการขับขี่เนี่ยคือมันไว้วางใจได้เลยว่าเราปลอดภัยแน่นอนในเรื่องตัวการเดินทางนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวออปชันในการใช้งานเนี่ยเผื่อสำหรับบางคนที่ เป็นสายแบบแนว Adventure จริงๆเนี่ยหรือว่า Off Road Full เต็มๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจบแน่นอนเอาอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวขุมกำลังด้วยเช่นเดียวกัน จากเดิมเนี่ยนะฮะโฉมรุ่นที่แล้วเนี่ยกลายมาเปลี่ยนเป็น 204 แรงม้าเนี่ยโอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ Engine Start นะครับ มีตัว Parking Sensor ด้วยนะฮะ แล้วก็สับตัวกระจกนะครับ จะเป็นออโต้ทั้ง 2 บานนะครับบานฝั่งคนขับ แล้วก็คนนั่งข้างคนขับนะครับสำหรับตัว central lock มีมาให้มองข้างและพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ มีพวกแบบสัญญาณการมวอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับ สวยมาก ครบองค์ประกอบในเรื่องตัวการใช้งาน และก็สับเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ 24,450 โลนะครับ ด้านฝั่งคนขับเบาะไฟฟ้า โอ้โห เยอะมากจริงๆนะลูกค้าครับ แล้วก็ถ้าเกิดแอร์ตอนหลังไม่มีแบบเนี้ยไม่เป็นไรแล้วแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันใส่มาตัวที่อยู่ตรงแดชบอร์ดตรงนี้เนี่ยถือว่าครบถ้วนหมดแล้วในเรื่องตัวการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราดูภายนอกแล้วก็ภายในกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันดีกว่าไปครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัว 2.8 High ตัวสูงขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกในช่วงเริ่มต้นนะฮะ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 976,000 บาท แต่คราวนี้เนี่ยสำหรับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 799,000 บาท ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ย170,000 170,000ตรงนั้นเนี่ยเราเอาตัวเงินไปทำอย่างอื่น อันว่ามันน่าจะมองว่าคุ้มกว่านะครับ เพราะนั้นตรงนี้ถามว่าตัวรถที่มีสภาพใหม่แบบนี้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆแบบนี้ คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอน ใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ มีเครดิตไม่มีเครดิตคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฟรีค่าจัดค่าโอน มาก่อนได้ก่อนรถใหม่ๆ แบบนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น และเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ